ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ไทยวอ r m แมชชีนส์ช่องของคนไทยที่ลหลงไหลในเครื่องจักรสงครามและเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่วันนี้เราจะพาทุกคนไปจาะลึกกับหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดยุคหน้าที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียนั่นก็คือเซนเอสรุ่นใหม่ปี2 0 2 6ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนล,ล่าสุดจากจีนที่กำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากทั้งนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงและประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงประเทศไทยของเราด้วย เซี2ยนเอสถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแทนที่เครื่องบิน h 6ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นเก่าที่จีนใช้งานมานานหลายทศวรรษแต่เ2ไม่ใช่แค่รุ่นอัปเกรดเล็กน้อยมันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เป็นการก้าวกระโดดสู่ยุคใหม่ขององค์การรบทางอากาศที่เน้นความล่องหนระยะไกลและความแม่นยำอย่างสูงสำหรับผู้ชมชาวไทยหลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องบินลำนี้เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยของเราความจริงคือเครื่องบินลำนี้มีระยะปฏิบัติการที่ไกลามาก เกิน10,000กิโลเมตรซึ่งหมายความว่าสามารถเข้าถึงทุกพื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางทางและยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถโจมตีได้จากนอกแน่นฟ้าโดยที่เรายังไม่ทันรู้ตัวเซียน S2 คาดว่าจะมีรูปร่างแบบปีกบินคล้ายกับ B2 Spirit หรือ B21 Raider ของสหรัฐซึ่งช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์และเพิ่มประสิทธิภาพด้านการบินเครื่องบินลำนี้ออกแบบมาให้บินช้ากววว่าควาคมเเร็เสียง แต่แลกมาด้วยความสามารถในการล่องหนและพิสัยการบินไกลเหมาะสำหรับการรบในยุคที่การปรดจ,จับและตอบโต้ต้องเร็วและแม่นยำจากรายงานของผู้เชี่ยวชาญ S2 จะสามารถติดตั้งทั้งอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธธรรมดารวมถึงขีปนาวุธร,รอนและอาจรวมถึงอาวุธไฮเปอร์โซนิกในอนาคตความสามารถเหล่านี้ทำให้เครื่องบินลำนี้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างอำนาจต่อรองของจีนในภูมิภาค เมื่อพูดถึงประเทศไทยการมาถึงของ S2 ย่อมส่งผลโดยตรงต่อยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของเราแม้ว่าไทยจะไม่มีข้อพิพาทโดยตรงกับจีนแต่เราก็ไม่อาจมองข้ามพลังทางทหารของประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังเติบโต,ตอย่างรวดเร็วเครื่องบินลำนี้สามารถเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจในภูมิภาคได้โดยทันที ขณะนี้กองทัพอากาศไทยใช้งานเครื่องบินขับไล่เช่นเจสามสิบเก้าริเปนซึ่งมีสมรรถนะสูงและทันสมัยแต่ก็ยังไม่มีระบบตรวจจับเครื่องบินล่องหนในระดับเดียวกับที่จำเป็นหากต้องรับมือกับเครื่องบินอย่างเอสองนอกจากนี้ระบบเรดาร์ภา,พาคพื้นดินและเครือข่ายการแจ้งเตือนล่วงหน้าก็อาจต้องมีการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้นเพื่อรองรับภัยคุกคามที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเซนเอสองยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่มีข่าวลือว่าอาจเริ่มทดสอบบินในช่วงปลายปี2025และเริ่มเข้าประจำการในปี2026หรือไม่นาหลังจากนั้นถึงแม้รายละเอียดหลายอย่างยังคงเป็นความลับแต่การมีอยู่ของโครงการนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของจีนในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำหน้าไม่ใช่แค่ไล่ตามตะวันตกแต่ตั้งเป้าที่จะเป็นผู้นำสิ่งสำคัญที่เราคนไทยต้องเข้าใจคือ การมาของ S2 ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีแต่มันคือสัญ,ญลักษณ์ของพลังและเจตนาทางยุทธศาสตร์ของจีนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี่ไม่ใช่เรื่องกลตัวเพราะมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศเราโดยตรงคำถามคือไทยควรตอบสนองอย่างไรประการแรกเราต้องลงทุนในการพัฒนาระบบตรวจจับและต่อต้านอากาศยานล่องหนประการที่สเราควรสร้างความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองทางทหาร รวมถึงการฝึกซ้อมร่วมกันเพื่อลดความเสี่ยงจากภัยคุกคามที่เราอาจมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอีกประเด็นที่ต้องจับตามองคือความเป็นไปได้ที่ประเทศอื่นในเอเชียเช่นอินเดียญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้อาจเร่งพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดยุคใหม่ของตนเองเพื่อตอบโต้การระมาถึงของ S2 นี่อาจนำไปสู่การแข่งขันทางอากาศครั้งใหม่ในเอเชียและประเทศไทยจำเป็นต้องเตรียมตัวให้พร้อม ในด้านบวกการที่จีนพัฒนา S2 ก็อาจเป็นแรงผลักดันให้ภูมิภาคหันมาให้ความสำคัญกับความมั่นคงร่วมกันมากขึ้นไทยในฐานะประเทศที่มีตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญและมีศักยภาพด้านกองทัพอากาศอาจมีบทบาทในการสร้างสมดุลใหม่ในภูมิภาคท้ายที่สุด S2 ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาอาจต้องใช้เวลาอีกระยะในการทดสอบและปรับปรุงแต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราไม่อาจประมาทความเร็วและความสามารถของจีนในการพัฒนาอาวุธยุทธศาสตร์ได้เลย เราหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คนไทยเข้าใจว่าเครื่องบินลำหนึ่งที่บินอยู่ห่างออกไปพันกิโลเมตรอาจส่งผลเป่อความมั่นคงของเรามากกว่าที่คิดในยุคนี้ความเร็วของข้อมูลและเทคโนโลยีคือกุญแจสำคัญและ t a ไทยว Machines จะอยู่ตรงนี้เพื่อให้คุณได้รับข้อมูลล่าสุดก่อนใครหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจด้านเทคโนโลยีทางทหารและความมั่นคงของชาติ เพราะเรื่องแบบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของกองทัพแต่คือเรื่องของทุกคนในชาติขอบคุณที่รับชมไ a i w a ล Machines แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ